กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนเนาะ วันนี้พบกับบ่าวลาวอีกพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคย พบกับช่องของบ่าวลาวพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเที่ยวไร่พี่น้อง สิเอามาปลูก ข้าวพี่น้องข้าวไร่ เนี่ย ไถไว้ แล้วสิพากันมาปลูกข้าวไร่ รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดตามชมนำกัน อืม เจ้าที่เขามาเบิ่งก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเขาเขาที่เอามาก็ ในรถสอบหนึ่งพี่น้อง สิมาสักสักปลูกพี่น้อง ปลูกปลูกข้าว รอติดตามมานำกันนะพี่น้องเด้อ เอ้า มาคอยติดตามมานำกัน สวัสดีมาปลูกข้าว
สบายดี
<laughs> เมื่อยปะ
ปลูกข้าว
<laughs> เมื่อยปะ
หน่อยหนึ่ง
<laughs> เฮาก็ปลูกข้าวมา
อดทน อดทนอ่าตอนแรกสบายตอนน้า
นะ
สบายตอนน้าบ่ได้ซื้อข้าวกิน
เออ
<laughs> อดทนตอนเฮ็ด นำข้าวไร่มื้อนี้
เก่งนะ
มากับ พ่อแล้วก็แม่ นำข้าวไร่อยู่ดินอีแม่ ปีนี้เพิ่น ขยายงานเพิ่นปีนี้เพิ่นเฮ็ดไร่นำ
เฮ็ดงาน
เฮ็ดไร่แล้วก็เลี้ยงปลานำปีนี้ ปลูกมะเขือพร้อม ปลูกมะเขือก็ได้
วงจร ปลูกปลูกถั่วดินปลูก
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวนี่เขา นี่เป็นข้าวไร่
หยอดไปเลยเนาะ เออ
<laughs>
กินน้ำเย็นๆ ซาวนากินแนวนี้แหละเนาะซาวนา เอาน้ำสีทองฟองสีขาวมาใส่นี่คัก <laughs>
แล้วก็มาถามไปถาม
เย็น
เจ้าของ เจ้าของไร่เจ้าของสวน มาซอย ปลูกข้าวปีนี้
ไป สู้ต่อ
พี่น้องเขาไร่เด้อพี่น้อง <coughs> ออกมาไร่มาสวนมื้อนี้
ยังไม่ได้นำนะพอทางลุมค่ะ ถ้าไปปอแสนเก้าก็เลยไปปอใส่กัน ไปพี่น้องพาไปนำข้าวไปเด้อ
<laughs>
ไป มาเร็ว
นี่ก็เลยสิถ่ายนี่
ไปนำบอลที่พอสักก่อนแล้วจังมาหอดพีม
ไปไปเบิ่งพี่น้อง
นะ เนี่ยไอแม่เด้อหมดปาก
<laughs> ซักแล้วบ่ นี่ดิ นี่ดิ
ป้าเราเห็น
เนี่ยเอาให้ห่าง
เราเห็นปกตินี่ก็เห็นปกห่างเห็นปะ
ยามันยามัน นี่เริ่มนี่ไหม
แบบนี้เนาะนี่พี่น้อง แบบนี้ เขาปลูก
เพิ่น ปลูกข้าวพี่น้อง
มือหนูเด้อ
ปลูกข้าวข้าวไร่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ตีนเคลียร์พี่น้องเอ้ย แบบว่าเฮาบ่ได้ดำเนาะ เฮาก็เบิกดินใหม่แล้วก็ เอาข้าวไร่มาลงพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นไร่ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่านั่นแหละ เพิ่น เพิ่นนั้น เฮ็ดไร่ปีนี้ อืมมีดินแล้วเพิ่นเบิกดินแล้ว เฮ็ดไร่พี่น้อง สาวระดาวันเพิ่นกำลัง เอาลง ขุมพี่น้องซักเอาสิซักซักเป็นรูเป็นรูไว้แล้วก็ มาหยอดลงขุมพี่น้องเอ้ย หยอดแล้วก็เอาตีนเคลียร์พี่น้อง ฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดอะไรมื้อนี้นะ แดดแห้ง เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย นี่แหละชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย หลังสู่ฟ้านะหลังสู่ฟ้าหน้าหน้าสู่ดินนะ
ในความเนาะหลัง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินในความ
นี่แหละ คันบ่เฮ็ดก็ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจะเฮ็ด <laughs> อาชีพอาชีพ อาชีพเฮาพี่น้อง
ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นติดตามตอนมันใหญ่
ติดตามเนาะ อ่า อันนี้อันนี้อันนี้ขั้นตอนตอนปลูกก่อนเนาะพี่น้องอืมแล้ว ตอนที่มันใหญ่ มันใหญ่แล้วก็ สิมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่าวลาวก็ได้มาเฮ็ดข้าวไร่เนาะอ่าได้มาหยอดข้าวไร่ <laughs> หยอดข้าวไร่พี่น้องมันสิเป็นอะไรแหละพี่น้องเอ้ยรอติดตามชมตอนที่มัน เกิด อ่าที่มันเกิด เรียกว่าที่มันใหญ่เนาะคันฝนตกลงมาเลยก็คือสิขึ้นพี่น้องเอ้ย อ่าฝนตกลงมาแล้วก็อีกประมาณ เฮาลงนี่ อีกประมาณสักสองทิศเนาะหรือทิศหนึ่งเนาะเฮาก็สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่า ผลงานมันสิเป็นแนวใด เนาะมันสิออกมางามบ่เนาะหรือว่าแนวใดก็ คอยติดตามมานำกัน ตอนนี้ ปลูกข้าวก่อนพี่น้อง เพิ่นตั้งมกตั้งใจขนาดนี้พี่น้องเบิ่งนี่
ยันบ่แล้วมันฮ้อน ยันบ่แล้วเนาะ โยนใส่เลยพี่น้องเอ้ย
อืมโยนเนาะ
ถ้า ถ้าคุมได้บ่ถึกอะเคลียร์ใส่
แบบนี้เนาะ อืม
โยนนั่นนี่เลยนี่ ฟาดก็บ่ถึกเนาะ
อืม
ใครเคยเฮ็ดนาใครเคยเฮ็ดไร่
เอารอติดตามนำกันเนาะ อ่ะ อันนี้คือ <laughs> เจ้าของเจ้าของกัน เจ้าของสวน <laughs> เจ้าของไร่ <laughs> รอติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าสาวตะวันโอ้หน้าคือใหญ่เท่นี่
แม่ให้มาเยอะ
<laughs> แม่มาเยอะ เปลืองหน้าใหญ่ก็บ่ดีแล้วพี่น้องเปลืองแป้งเปลืองครีม บุก
มีสองเขา
บุกต่อพี่น้อง
บุกต่อตอนค่ำ
บรรยากาศ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่เช้ายังมีคนมาอยู่ดอก
ประกาศ รับสมัคร คนเวียกซอย มาพี่น้องมายังหลายพี่น้องเอ้ย ให้ซอยแน่นี่ ฝนมาตก ซักเขาให้ไปนี่ เอาคืออย่างนั้นคือเห็นคน บรรยากาศพี่น้องเอ้ยร้อนๆหน่อยหนึ่ง อืมมีเสียงมานำ
เฮ็ดหยังบ่าวลาวหั่น
ซักเขาให้ซักเขาให้ คือว่าชาวนาอัน หลังหลังสู่ผานาสู่ดินนะ
ใส่หลังใส่หลัง
หลังนี่ นากันพี่พี่น้องเอ้ยคือเพิ่นเว้าอยู่เนาะ เนี่ยออกมา หลายคนอยู่ อ่ะสี่ห้าคนพุ่นละ มาซักเขาให้ มาออกมามือแรกพี่น้องเอ้ย ถ้าแล้วง่ายได้นี่นะ มาเด้อมาเด้อ
ป้อนเขาให้ให้ให้เบิ่งแหน่
ฮะ
ป้อนให้เบิ่งแหน่
อ่าซักแล้วก็สีมาป้อนเนาะบัดนี้เนาะอ่ะ ว้ายมามาพี่น้องมามามา ป้อนข้าวไห่น้ำกันพี่น้อง เนี่ย เอากัน เบิ่งเบิ่งมามา นี่เพิ่นว่าใส่เท่าละสี่ห้าเมตรเพิ่นว่า อืม ตัวแล้วก็เคลียร์ขี้ดินอัดพี่น้องเอ้ยยันไก่มากิน มือแรกมือแรก โอ้ ผมไล่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เจ็บหลังเจ็บแอว มามาไผมาซอยสิขา ให้ไก่กินดอก
ค่ะไผมาซอยสิฆ่าให้ไก่กิน <laughs> ฆ่าไก่สู่กินติ
ขาเป็ดสุกินมาพี่น้องมา ผู้ใดที่บ่ทันดำไห้ดำหน้าก็มาซอยเนี่ย เนี่ยอยู่ แถว ตลาดดงพี่ แคมทางพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีขนาด โอ้ ตอนแรงกลุ่มมาคือบ่อยากได้อะ <laughs> เราติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ติดตามตอนมันออก
ติดตามตอนที่แล้ว ฝากไว้สำนีซะก่อน บาย